เหนื่อยเลยนะครับ คิดถึงไม่เหนื่อยเลยนะครับ เป็นยังไงบ้าง ยังไหวกันอยู่ใช่ไหมครับ <laughs> มีหลายส่วนส่ายหน้า <laughs> ไม่ค่อยไหว เพราะว่าเมื่อวานนี้หนักมากนะครับ เมื่อวานนี้เป็นกิจกรรมวันเกิดของผม แล้วก็จริงๆวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เบาๆนะครับ เพราะเมื่อเช้าเนี่ย ผมเจอหลายคนที่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วด้วยนะครับ คุณเดินทางกันยังไงครับเนี่ย แท็กซี่ วินมอไซค์เหรอครับ โอ้โห ว่าทำไมมัดผมนะครับ มายังไงนะ วาร์ปมา อะไรอะฮะ เพอเจอร์เหรอครับ โอ้โห ด้านหลังโอเคไหมครับ นอกเหนือจากด้านล่างนี่เรามีด้านบนด้วยอ่ะขอฟังเสียงด้านบนหนึ่งทีได้ไหมฮะ ถึงชั้น 3 กันเลยทีเดียว ถือว่าชั้นบนเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่า จะไม่เห็นกล้ามเนื้อคอผมเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่เห็นอะไรเลย ยกเว้นกล้ามเนื้อคอของผมเท่านั้นเอง ก็ถือว่าแฟร์ๆกันแฟร์ๆกันนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเจอกันไม่ได้ถ้าขาดซาบีน่าส่งเสียงให้ซาบีน่าหนึ่งที โอ้โห เดินทางมากับซาบีน่านี่บ่อยมากนะครับ ไม่เข้าใจว่าหน้าของผมเนี่ยเป็นมิตรกับ คือด้วย character เนี่ยผมยังสงสัยตัวเองทุกวันที่มาทำงานกับทางซาบีน่านะครับ ว่าเฮ้ยเราเนี่ย อ่ะก็มีเคยใส่ของคุณแม่บ้างนะครับ ตอนเด็กๆตอนเด็กๆตอนเด็กๆ แล้วเราก็รู้สึกว่า เอ้ย เราไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้มาทำงานกับแบรนด์ที่เรียกได้ว่าแบรนด์คุณภาพ เป็นชุดชั้นในผู้หญิง ขอบคุณทางซาบีน่ามากที่ไว้ใจเดินทางไปกับนนท์นะครับ บ่อยมาก ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราเดินทางไปกับซาบีน่าที่ไหนเนี่ยแฟนๆก็จะแน่นขึ้น <laughs> แน่นขึ้นแน่นขึ้นทุกครั้งรวมไปถึงตัวผมด้วยก็แน่นขึ้น <laughs> ก็ดูได้จากหน้านะครับ ไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับเนี่ย นี่ข้างล่างคือไม่มีที่เดินเลยใช่ไหมฮะ โอ้เขาต้องเดินอย่างนี้กันแล้วเหรอครับ มีใครจะเข้าห้องน้ำอะไรไหมครับตอนนี้ เข้าก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำการแสดงอยู่เหมือนต้องลองเล่นเกมที่ฮัลโหล อะไรนะฮะ อ๋อเขาไปถ่ายรูปมุมบน ซับหน้ารอเลยนะครับ ซับหน้ารอเลยด้านล่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนครับไหนๆมาอยู่กันแล้วนะครับ เราอยากฟังเพลงเดียวไหมฮะ งอแงเหมือนจ้างเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยู่กับทุกคนเนี่ย ผมจะไม่ได้มาร้องแค่เพลงเมื่อกี้เพลงเดียวเท่านั้นนะครับ เพลงต่อไปคือเพลงสุดท้ายนะครับที่ <laughs> ไม่เอาเหรอครับ เฮ้ย แต่วันนี้เรามีกิจกรรมกันด้วยนะครับ ทางซาบีน่าครับ เรามีเวลากี่นาทีครับ 2 นาที <laughs> ถ้างั้นก็กล่าวลากันเลยนะครับ น่าจะ 2 นาทีพอดี ยังไหวกันอยู่ใช่ไหมเอ่ย ยังไหวกันอยู่ไหมซาบีน่า ถ้างั้นผมขอร้องเพลงต่อไปก่อน เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมเพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดเลยนะครับ เพลง